Two, three.
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเพียวอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเพียวก็จะมาบอกเทคนิคการปริ้น ให้มันไม่มีขอบแบบเนี้ย เราจะปริ้นกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องขยายภาพที่เราจะปริ้นให้มันเต็มกระดาษ A4 แบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปที่พิมพ์นะคะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าคุณสมบัติเครื่องพิมพ์นะคะ เราก็ไปเลือกที่ Photo Printing นะ มันจะขึ้นรูปแบบนี้นะคะ แล้วให้คลิกที่ไร้ขอบนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะให้เลือกกระดาษที่เราต้องการที่จะปริ้นนะคะ ให้ถูกประเภทนะคะคุณครูเพียวจะปริ้นใส่กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ พอเราเลือกแล้วเราก็กดโอเคได้เลย จากนั้นก็กดพิมพ์ได้เลยค่ะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมง่ายใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวลองไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเพียวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ